ครับมื้อนี้ครับพบกับแซ่บเชตครับผมมื้อนี้เขามีเมนูเด็ดครับผมมาเบิ่งครับผม นี่ครับ อึ่งครับผมสดๆเลยครับผม มื้อนี้เขาก็ จะมาเฮ็ดซั่วครับผมซั่วอึ่งนี่ครับผักเขา
อึ่งนี่ไปก้านมาแต่ไสครับนี่
โอ้ซื้อเขามาครับผม
โอ้นึกว่าไปก้านมาเนาะเห็นฝนตกเด้เมื่อคืนนี่
กันกับคงสิบ่ได้กินหรอกครับนี่ครับเขาก็สิมีตะไคร้นะครับไว้รับข้าวนี่ครับอันนี้ก็คือหัวข่าครับผม ผักน้ำมันนี่ครับผมผักเขาสิใส่แบบซั่วกบ อันนี้เขาเอิ้นว่าผักหยังนี่
ผักเม็กครับ
ผักเมฆว่าอันนี้ไว้ต้มครับ ต้มแซ่บๆนี่ครับ ผักแก้มครับผม ครับข้าวเขากำลังหุงๆเลยครับผมร้อนๆครับผม
นี่ก็มาช่วยเขาเป็นหลานชายหัวแก้วหัวพีหัวน้องเริ่ม แล้วว่าสิเฮ้ย ไม่สนเลยเลย
เมื่อไหร่
กินเด็กเอาไม่ใช่กิน ว่าเห็นทำมือ เย่เย่เย่ อ่ะครับต่อต่อเลยครับต่อต่อช่วยเขาครับ
จะได้เมียมาแล้วนี่เนาะ
เฮ้ยไปเราเนี่ยปัญหามึงอยาก
ว้าย แพงโพดปัญหานะสามร้อยก็พอ
เดี๋ยวนี้มันชัดเจนไปเลย ซื้อกินเลย มาเร็วนะครับ
ผู้ใดจะได้เมียนั่น ใส่เขาตั้งนิดนึง
เร็วอ้าวกินเลย เอาเร็วเร็ว
ครับผม เราก็ต้มจนมันเปื่อยนะครับผม นี่ครับผม ผมก็บ่ฮู้ว่าเขาเจ้าเอิ้นใบส้มเกี้ยงหรือใบหยังนะครับผมอันนี้ โอ้ ไผฮู้ก็บอกด้วยครับนี่ใบนี้มันคือใบหยัง ต้มจนเปื่อยครับผมพ่อแม่พี่น้อง เบิ่งนะครับจากที่เราต้มประมาณ สามสี่ น้ำครับผมนะครับมันก็สิได้แบบอึ่งไปเปื่อยนะครับผมไข่พวกนี้ ไข่เตรียมทองครับ เราก็สิตักออกมาครับผมอันนี้เราสิส่วนครับ แผ่นกล้องไปพุ่มปุ๊บเออแล้วก็ นั่นแหละ อืม ดูไข่ครับผม น้ำซุปนี่แซ่บขนาดนี้ ทานแล้วตั้งตลอดเลยนะ เบิดแล้ว น้ำอย่าไว้สดเนาะ
ครึ่งโล
อืม
จากบาท
ร้อยห้าสิบ
โลสามร้อย
ร้อยห้าสิบบาท นี่ก็ตกใส่ทิ้ง นี่ครับผักเขาก็ชิมแบบนี่ครับตะไคร้นี่ก็สาระแหน่ครับผมอันนี้ผักชีไปเลยอันนี้ผักชีครับแล้วก็หอม
ภาษาบ้านเขาอื่นนะ
ผักชีอย่างผม
ผักหอมแปร
ผักหอมแปรแล้วก็อันนี้ ผัก
ผักแพรว
เออผักแพรวนี่ครับผักกะทิ
ผักหอมป้อมตัวนี้
อืมนี่แหละนี่หอมป้อมผมนี่ครับอันนี้คือเนาผมเครื่องรู้ได้แค่นี้ครับผม
แต่ตัวนี้นับมือ
ผมว่าสิบตัวเลยครับของเราเด็ดๆครับพริกกระขวเองครับผม
ขัวเองนะครับ
ครับผมพริกขัวเองครับ
ปลาไม่ขัวเองครับ
ขอแบบเด็ดๆครับผม พอ อืม ครับหอม
เขาขัวอยู่ขัวกับตำดินบัก
ข้าวคั่วข้าวคั่วเองครับผมครับ
อืมนี่ครับสดๆเลยครับขัวขัวไม่ตำไม่ไม่สดๆเลย
หอมครับผมหลายคน
ใส่หลายก็เขียนให้เขียนให้แซ่บใส่เข้าไป
ครับ วันนี้ก็คือพักเลย
หอมห่วยๆครับ หอมหอมโกโก้ อืม สดน้ำแซ่บ อืม
ผมปากใส่
ใส่
ยังกินนี่
อืม
จุด
ของแท้
จุดก็ไปแดกไป
แดกของแท้คุณคุณของแท้
มา
อืม เยี่ยมเยี่ยมพอ
โอเค เขาก็นี่ครับสั่วแล้วครับผมประมาณนี้ครับผม ครับโตเลยครับ พ่อแม่พี่น้องอุ้ยไข่เป็นไข่ เนี่ย แซ่บไปดีครับข้าวเหนียวห่อนๆครับ มึงครับผม นะครับ ใบประกอบครับผม ครับครับ ปีหนึ่งมีครั้งหนึ่งครับผม ครับ พอละ